มา นี่ก็อยู่กับเกม Com Infinity เหมือนเดิม เป็น EP ที่ 3 แล้วนะก็ห่างหายไปนาน ไม่ใช่อะไรหรอก ปวดหัวอยู่ <laughs> แต่ก็มีแวะแอบมาเล่นบ้างนะ ทำให้ตอนนี้มีคัพเค้กอยู่ 106 ชิ้นแล้ว ได้ตั้ง 3 สุ่มเลย เดี๋ยวดูที่เราขาดไอ้หมวกกันเนี่ย หมวกมีเขาเนี่ย ที่เหลือ 4 อันเนี่ย จะได้ไม่ได้ก็ไม่แคร์แล้ว ขอแค่ โอ้โห เกลือนะ อันแรกเหมือนจะเกลือ มันไม่ใช่หมวก เป็นกระเป๋า <laughs> ขอโทษครับ นี่ได้กระเป๋ามา เหมือนจะได้แล้วนะ สุ่มสุดท้ายจะเกลือหรือเปล่าหัว แหม พูดผิดมาซะเลย ขอผิดซะได้นะ เรามีเงินอยู่ 40,000 ดูซิเราอัพอะไรได้บ้าง ก็ตังมันเหลือๆนะ อัพไปก่อน อุ้ย ตัวนี้เต็มก่อนอีกแล้วเนี่ย <laughs> ไป เป้าหมายต่อไปเราคือ เอาเงินเหลือ 35,000 มาอัพไอตัวนี้นะ มาดูซิว่าเล่นในวันนี้ เฮ้ย เจอคนว่ะ เฮ้ย โอ้โห เจอคนครั้งแรก นึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว มาดิ แล้วเขาเริ่มก่อนหรือเปล่า หรือยังไง หรือเริ่มพร้อมกัน โห ตาแรกซะด้วย แล้วโคตรโหดแต่ละคน เขาคิดว่าเราเป็นบอทเปล่าวะ เฮ้ย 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 ทำอะไร เฮ้ย <laughs> ยังไม่ทันได้ยิงเลย อุ๊ย เหมือนจะพลาดนะ <laughs> นี่เขาหยามว่ะ เขามาเก็บคัพเค้กที่ควรจะเป็นของเราว่ะ <laughs> บอดยิงให้อีกแล้ว โอ้โห ตาย มาดิวะ อุ๊ย อุ๊ย โดนแล้ว อุ๊ย <laughs> โดน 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 อุ๊ย <laughs> แลกกันไป <laughs> เม้มปาก เม้มปาก ช็อตเม้มปาก เหมือนสกอร์เรายังนำอยู่1นะ บอทเราอย่างโหด ศึกแห่งศักดิ์ศรีว่ะ เฮ้ยติดคือมาดิ เฮ้ย <laughs> โทรศัพท์มีปัญหา กดเดินไม่ค่อยติดนะเสียดายมาดิตัวดาบปะล่ะ เฮ้ยตัวดาบดิโอ้โห อย่าให้ต้องจับสไน อุ้ย แหม่ ส่วนใหญ่มันจะยิงไม่ค่อยออกนะยืนติดๆอย่างเงี้ยโอ้ไปแจกแต้มให้เขาซะแล้ว อย่างนี้คะแนนลดนะ <laughs> ตายปะ เหมือนจะโดนบอทต่อยนะ <laughs> แต้มสุดท้าย เรียบร้อย <laughs> แต้มสุดท้ายขอเป็นบอทละกัน โอ้ก็ยิงแม่นกว่าเราเนี่ยผมบอกแล้ว อีกสักตาปะล่ะ เจอเปล่า ถ้าอยู่ทีมเดียวกันนี่ผมจะกดออกเลยนะ เพื่ออาจจะไปได้เขาอยู่ฝั่งอุ้ย กดออกดิ เราต้องสู้กัน นับ1 2 3ไปเข้าไปอีกรอบโอ้โห อดเลย เขาก็เหมือนกันว่านี่ต้องอย่างนี้ <laughs> เราอัพตันกว่าเขาอีกนะแต่เรายิงไม่ค่อยแม่นไง มาแมตช์ที่2ครับ ได้ด่านเป็นไซโลนะ เฮ้ยบอทอย่ามาเดินติดคือ แล้วแมปนี้อย่างกว้าง ฟันคอขาดไปดิ <laughs> เหมือนจะได้เปรียบนะ อัพตันก็อย่างนี้แหละครับ ไปฟาร์มมาใหม่นะ อุ้ย <laughs> เม้มปากเม้มปากเหมือนสกอร์เรานำอีกแล้วนะ ยืนนิ่งๆหน่อยเด้ ฮะ ลุกดิกไปมาเนี่ย อุ้ยเสียดาย <laughs> ถ้าสับปืนแม่นกว่านี้นี่เขาไม่รอด อย่าเล่นระยะ อย่าเล่นระยะ ขอเลย อุ้ยแล้วเขาปรับเป็นดาบไง โอ้นิ้วเหมือนเราไปแจกแต้มให้เขาจนสกอร์เท่ากันซะแล้วว่า ทำไมมันยิงแม่นจังวะ โอ้ สกอร์เขานำแล้วว่า ลงมาเด้แน่จริงอ่ะ เฮ้ยแลกกันไป แลกกันไปดิครับสกอร์เสมอนะ แต่เหมือนเขาจะนำนะ นี่จะเล่นเหลี่ยมมายิง อยู่ไหนวะ <laughs> เจอเหลี่ยมไปเด้ก็ผมยังนำอยู่ ไปชิดตัวไปดิ เออ อุ้ยเอา แล้วโทรศัพท์หยุด อย่าเดินมาข้างหลังดิ ขอร้องเลย เฮ้ยแล้วแต้มเสมอบอทแข่งบอทโอ้โหแล้วบอทเรากากกว่า <laughs> บอทเรากากกว่าเฉย เสียดายว่ะ อุ้ยโอ้โหเล่นมาตั้งนาน